สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับเซลล์อาร์ตหนุ่มสกลคนมาคุยคือเก่า มื้อนี้นะครับมีการรีวิวส่งมอบ รถขุดคูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ นะครับหรือว่าขนาด แปด ตันนะครับระบบคิดนะครับมื้อนี้ได้เลิกได้ย่ามแล้วฝนเศร้าตกแล้วพี่น้องอ่ากลุ่มผู้รับเหมานะครับเนาะอ่าเศรษฐีผู้รับเหมามาเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอารถขุดรถอ่าจกไปใส่งานนั่นนะครับเด้อเดี๋ยวเซลล์ออดจะไปส่งลูกค้าตามเลิกตามย่ามถึงบ้านลูกค้าเลยเดี๋ยวเราไปติดต่อตามต่อไปว่าเซลล์ออดจะไปส่งอยู่ไสนะครับเดี๋ยวไปพบกันเลยอ้าวตามไปเลยครับผม ครับผมนะครับวันนี้เนาะก็มาส่งมอบรถ เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ หรือว่าขนาด แปด ตันให้กับลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าก็ มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วลูกค้าได้นำรถลงมาวัดนะครับให้ทางหลวงตาหลวงปู่ทำพิธี รับ มอบรับขวัญ รถขุดนะครับอืมเพื่อจะทำการพิธีหรือว่าเขาเรียกว่าเจิมเนาะเออภาษาอีสานเขาเรียกว่าเจิมเพื่อที่จะให้อ่า แคล้วคลาดปลอดภัยให้บ่ให้ติดให้ขัดบ่ให้ของบ่ให้ค่าหยังเนาะครับเนาะเออลูกค้าก็จะได้ทำงานแบบสำบายใจนะครับเป็นที่อ่า ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับก็เอาลงมาเจิมอยู่วัดแล้วเราจังสิได้ไปส่งมอบกับลูกค้าอยู่ที่หน้างานหรืออยู่บ่อเลยเนาะเออว่าลูกค้าเฮ็ดงานแบบใดนะครับอืมเพื่อความมั่นใจลูกค้าก็มาทำพิธีรับขวัญ รถขุดแปดตันอยู่ที่วัดก่อนครับผม อ่านะครับก็มาฮอดหน้างานแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาส่งตามฤกษ์ตามย่ามของลูกค้านะครับก็ขอขอบคุณทางครอบครัวอันปาสมศักดิ์นะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะที่มั่นใจและก็ไว้วางใจเลือกใช้คูโบต้านะครับแล้วก็เลือกเข้าไปซื้อสินค้าอยู่คูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเฮานะครับเนาะอ่า มื้อนี้เนาะครับเนาะมาส่งฮอดหน้างานเลยนะครับป๋าเป็นจังไดเนาะอ่าเรื่องการบริการของหจกคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเฮาเป็นจังไดครับผม
มาดีมาส่งฮอดหม่องรถติดก็ปักกันหามเอา คือนี่ว่า
<laughs> ครับผม
แล้วบัดที่นี่ก่อนสิมาส่ง ปูเพิ่นเจิมให้เพิ่นว่าจังไดปู
เออลำรวยคำคูณบ่คัดบ่ของบ่ค่าเออ
ตักดินให้เพิ่นบ่
แมนครับให้บริการของทางวัดน้ำเนาะเรื่องการบริการเรื่องอ่า service นี่ของเฮาเร็วบ่ครับป๋า ดำเนินการ
เร็ว เร็วดีอยู่เด้เนาะปิติเฮานี่ใช้ได้อยู่
อ๋อ ครับผม
เริ่มใช้ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์พุ่นล่ะมาน้ำเพิ่นหลายคันแล้ว
<laughs>
แต่แต่แต่ว่า
ไปเห็นเสีย
อ๋อ
แต่ว่ารถไถรถไถ
เมียมื้อเช้านี่ก็ยัง อ้วนท้วนสมบูรณ์คือเก่าอยู่
แต่ว่ารถไถ
อ๋อครับผมเนาะ
เมียเพิ่นก็ได้
รถไถคูโบต้ากับประหยัด
ครับครับครับ
หลายคันแล้วเด้เอาน้ำเรารถมอเตอร์ไซค์
ใช้ประหยัด คนคนเสือไป
ครับผมเนาะ
มาสุดท้ายก็มา
หาซื้อจนก็จะลืม
เอานี่ล่ะคูโบต้าว่า
เนาะรถขุดมาใส่งานนะครับเนาะป๋าเนาะ
มาใส่งานลองเบิงใส่งานบ่อเดานี่ล่ะ
ครับผม เออ
มีแต่ดินสิขุดนี่สิดินสิเอาออก
ครับผม
น้องบ่อเดาก็เฮ็ดยังบ่คันแล้ว
โอเคครับ
เพิ่นก็เลยหารถมาก็เลย คิดเห็นปิติก่อน
ครับได้ปูยังป๋าได้ฟรีดาวป่ะครับ
ไปแล้ว
ฟรีดาวเนาะ
ครับ
มื้อนี้รับรถได้ใส่เงินจักบาทป่ะครับ
บ่ได้ใส่จักบาท
โอ้นะครับครับก็เป็นอีกอ่าส่วนหนึ่งนะครับเนาะที่เฮาให้สำหรับลูกค้า วี ไอ พี นะครับเกรด เอ เอ พัทฟรีดาวนะครับสำหรับโปรโมชั่นรถขุดนะครับเนาะก็ขอให้คำคูณหาเงินมันหมานเด้อป๋าเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ